โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
แม่สวัสดีครับ
อ้าวจ้าหวัดดีจ้าลูกไปไปลูกเข้าบ้านไปลูก ดูสิเนี่ยลูกฉันกลับมาถึงบ้านก็ไม่เก็บรองเท้าเลยเนี่ยดูสิ
ไอสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ
อ่ะเติ้ลในเติ้ลเธอเข้าใจไหมเติ้ล
ไม่ครับ มันผ่านหัวผมออกไปเลยครับ
อ่ะแล้วเติ้ลชอบวิชาอะไร
ชอบวิชาดนตรีครับ
ผมชอบวิชาดนตรีเหรองั้นเติ้ลก็ค้นหาตัวเองในวิชาดนตรีให้เจอชอบอะไรทำสิ่งนั้นให้มันประสบความสำเร็จพยายามเข้านะวันหนึ่งเติ้ลก็จะประสบความสำเร็จในวิชาดนตรีของเติ้ลนะคะ
ครับครู
ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
โหพี่เล่นกีตาร์โคตรเก่งเลย พี่ช่วยสอนกีตาร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นะครับพี่
เฮ้ยกีตาร์มันเล่นยากนะเว้ยหน้าอย่างเองอ่ะจะเล่นได้หรอไปหาเล่นลูกแก้วไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
งั้นตอนเย็นเดี๋ยวข้ายืมกีตาร์ละกัน เห็นมาแอบดูหลายวันแล้ว
ขอบคุณครับพี่
ไอ้โองมึงมองคนผิดแล้วเว้ย
ให้โอกาสมันบ้าง เด็กมันอยากเล่น สู้ๆ อ่ะ ให้
ขอบคุณครับพี่
ขยันซ้อมนะเว้ย
ครับพี่ วิลลี่ขออนุญาตครับ
ครับผมว่าไงเติ้ล
ครูครับทำไมกีตาร์เล่นยากจังครับผมฝึกตั้งนานแล้วยังเล่นไม่ได้เลยครับ
กีตาร์นะเติ้ลเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นยากระดับหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ขยันซ้อมซ้อมไม่ต่อเนื่องเนี่ย จะทำให้เราเล่นไม่ได้เลยล่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามีความรักความศรัทธาในสิ่งนี้นะครูเชื่อว่าวันหนึ่ง เธอจะทำสิ่งนี้ได้ดีเติ้ล
ขอบคุณครับครู พ่อ ผมอยากเข้าชมรมดนตรีเซ็นชื่อผมหน่อย
ไร้สาระ มาช่วยพ่อทำนาเนี่ย
ทำไมพ่อทำแบบนี้ ผมเกลียดพ่อ
ไอ้ลูกไปรักดีจะไปไหนก็ไป
แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
เอ้ยรำคาญเว้ยเลิกเลิก
พ่อ ผมอยากเล่นกีตาร์
เดี๋ยวกูเองนะไอ้พวกเต้นกินลำกินเนี่ยกูไม่ชอบ
เติ้ล เป็นอะไรลูก
พ่อเขาไม่เข้าใจผม
อย่าไปถือสาพ่อเขาเลย พ่อเขาก็เป็นของเขาแบบนั้นแหละพ่อเขาเมา ไม่เป็นไรแม่เป็นกำลังใจให้เสมอนะ ลูกทำได้ ตั้งใจซ้อมกีตาร์นะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กิน
ไร้สาระมาช่วยพ่อทำนาเนี่ยอย่าให้กูเห็นอีกนะไอ้พวกเต้นกินลำกินเนี่ย
หน้าอย่างเองอ่ะจะเล่นได้หรอไปหาเล่นลูกแก้วไป
ฮ่า
ชอบอะไรทำสิ่งนั้นให้มันประสบความสำเร็จพยายามเข้านะวันหนึ่งเติ้ลก็จะประสบความสำเร็จในวิชาดนตรีของเติ้ลนะคะ
ครับครู
เรามีความรักความศรัทธาในสิ่งนี้นะครูเชื่อว่าวันหนึ่ง เธอจะทำสิ่งนี้ได้ดีเติ้ล
ครูเติ้ลครับผอ.ให้ไปประชุมครับ
ครับเดี๋ยวครูไปครับ ได้ไหมครับ
ครูเติ้ลครับ
ครับ
สอนผมเล่นกีตาร์หน่อยครับ
ครับได้ครับ